สวัสดีทุกคนในคลิปนี้จะมาสอนไอ้สร้างเครื่องกักขังไอ้ตัว Leyak นี่นะเครื่อง Containment Unit 91 เป็นเครื่องที่ใช้ขัน IA 0091 ก็คือตัว Leyak โดยของ craft ก็จะมีไอ X-ray Tower Hypernet เป็น keypad ได้สามารถที่จะ craft ได้ ก็คือไอ้พวกของ craft พวกนี้สามารถที่จะ craft ได้หมดเลย นี่เครื่องหน้าตาของเครื่องมันจะเป็นแบบนี้นะ เราได้ติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยละ แล้วก็ต้องใช้ไฟ ต้องเสียบปลั๊กทุกครั้งไม่อย่างนั้นแล้ว Leyak จะหนีออกจากที่กักขัง อันนี้คือผลไม้เกยับที่กินแล้วก็จะเรียกไอตัว Leyak มา กินเข้าไปสัก 2-3 อันก็ได้จริงจริงกินอันเดียวก็ได้ผลละ อย่าลืมที่จะใส่เกยับเข้าไปในเครื่อง เพื่อที่จะป้อนพลังงานให้กับเครื่องนี้ นอกจากจะแบบว่าต่อกับไฟแล้วนะ ก็ต้องมาใส่ผลเกยับนี้เข้าไปในเครื่องด้วย หลังจากที่กินผลเกยับไปแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้ Leyak นั้นปรากฏตัว แนะนำให้เข้าไปนั่งอยู่ใกล้ๆกับไอ้เครื่อง เนี่ย X-ray Tower นี่นะนั่งแล้วก็ตอนที่ Leyak มาอย่าไปจ้องมันให้เครื่องเอ็กซเรย์ทำงานของมันไปเฮ้ยมันมาละมาละมันมาละนู่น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  นี่เพียงเท่านี้ Leyak ก็ถูกขังแล้ว อย่าลืมที่จะเติมเชื้อเพลิงด้วย แล้วก็อย่าลืมที่จะ เสียบกับไฟด้วย ต้องเสียบกับไฟทุกครั้งนะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะหนีไป